ไม่ใช่ เอาปอเบียร์มา กินกากินเกลือ กินกากินเกลือ เขารักเลย กินกากินเกลือ กินกากินเกลือ Come on กินกากินเกลือ มาครับ มีความลับที่เก็บไว้ในใจมันนานแสนนาน เป็นความลับที่เก็บไว้มอบให้เธอคนสำคัญ ตัวเธอนั้นคงไม่รู้ว่ามีใครต้องทรมาน คนรักรักรักกันทุกวันมันอยากบอกให้เธอได้รู้ ตอนเธอเข้ามาวันที่ตาเธอได้มองฉันมันทำให้ใจเธอข้างในมัน ทำไมอย่างนั้นทรมานจนกับตัวฉัน ต้องเก็บไว้ เรื่องที่อยู่ในใจ คำว่ารักมาเท่าไร ว่าในความจริงใจ ที่ฉันมีให้เธอแค่ไหน เรื่องที่อยู่ในใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร จะเป็นอย่างฉันหรือเปล่าอยากรู้ หากฉันไม่ใช่ จะได้เตรียมหัวใจ ให้พร้อมแต่ถ้าความลับเธอคือฉันเหมือนกันจะยอมอยู่ที่เธอคนเดียวเสมอไป จบตรงนี้ กับคนที่ อยากให้เธอได้รู้ ในใจ อยากให้เธอได้ฟังคำว่ารักมาเท่าไร อยากให้เธอได้เห็น ว่าในความจริงใจ ที่ฉันมีเธอแค่ไหน อยากให้เธอได้รู้ เรื่องที่อยู่ในใจ อยากให้เธอได้ฟัง ว่าฉันรักเธอเท่าไร จะเป็นแบบฝันหรือเปล่า จะมีวันนั้นหรือเปล่า กิ้งก่า กิ้ง ได้ไหมครับ
ก็พยายามจะเดาใจได้อยู่นะผมว่าตอนแรกได้อยู่นะ
กิ้งก่า กิ้งก่า ดีมากครับดีใจขอบคุณนะครับพี่เบียร์ครับ เห็นไหมครับว่าความหมอลำกับ R&B มันใกล้กัน มาทุกคน Yeah, yeah. ช่วยหน่อยได้ไหมครับ Come on. อยากอยู่ตรงนี้กับเธอ กับเธอไปจากใจ มันเป็นสองทางที่ต้องตัดสินใจ เมื่อเธอนั้นไม่ได้รักก็ควรจะไปจากเธอ ทั้งที่ฉัน ทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่ไม่เคยหวังที่เธอ จะมองเห็น ทั้งที่รู้ แต่ใจก็ยังลังเล ฉันควรจะหยุด พร้อมกันนะครับ ใจหนึ่งก็ อีกใจหนึ่ง Yeah. เจ็บที่ยังรักเธอคนเดียวอยู่ ไป ใจนั้นก็คิดจะเดินไปให้ไกล แต่อีกใจยังไม่กล้าพอ ก็รู้ว่ายังขาดเธอ ไม่ได้ Come on. ยังมีเธออยู่ในสายตา แต่มันเหมือนไม่มีวันที่จะคว้าเธอมาให้อยู่กับฉัน baby ให้ฉันทำอย่างไรต่อไป ให้ฉันเดินต่อไปอย่างไร เมื่อเธอไม่รักเมื่อเธอไม่รัก วันนี้ ขออนุญาตเชิญแขกรับเชิญของผมมาคนหนึ่งได้ไหมครับ น้องน้ำครับ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเชิญพี่ๆอีก3คนขึ้นมาด้วยค่ะแต่ก้องภูมิค่ะ
มาเลย ปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมครับเป็นกำลังใจหน่อย
ค่ะ
ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ เธอที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป ใจหนึ่งก็คิดจะเดินไปให้ไกล แต่อีกใจยังไม่กล้าพอ เพราะรู้ว่ายังขาดเธอ ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ขออีกสักหนึ่งเพลงแล้วกัน ปลื้มปิติอย่างมาก มือข้างหนึ่งจับมือฉันดูสิ ระหว่างที่พูดกัน เป็นมือที่ยังเหงื่อซึมและเริ่มสั่น เธอเองรู้สึกไหม อยากให้รู้ว่าฉันจริงจัง แต่ว่าฉันยังไม่ค่อยมั่นใจ ที่ผ่านมานั้นเธอคิดกันแบบไหน ให้เป็นอะไรในใจเธอ ตกลงว่าเธอนั้นรักฉันหรือมันแค่คนคำให้เป็นคนรักหรือเป็นแค่เพื่อนเธอให้เป็นคนคุยไว้แค่เหงา ไว้ก่อนเมื่อตอนพบเจอแบบไหน ยอมเป็นให้เธอ บอกทีว่าฉันเป็นใคร
ดีเจดีเจ ดีเจ ดีเจ
บอกให้รู้ว่าฉันยังกลัว แต่ว่าฉันยังไม่ค่อยมั่นใจ ที่ผ่านมา เธอคิดยังไง ให้เป็นอะไรในใจฉัน ว่าตกลงว่าเธอนั้นรักฉันหรือมันแค่เจ้าขันให้เป็นคนรักที่เป็นแค่เพียงเธอให้เป็นคนคุยไว้แค่เหงา ไว้ก่อนมาตอนพบเธอแบบไหนยอมเป็นให้เธอ ว่าฉันเป็นใคร คนรักที่เป็นแค่เพียงเธอให้เป็นคนคุยไว้แค่เหงา ไว้ก่อนมาตอนพบเธอแบบไหนยอมเป็นให้เธอ บอกทีว่าฉันเป็นใคร ขอบคุณพี่เป๊กครับผม ขอบคุณทุกคนด้วย ขอเสียงให้กับน้องๆหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ ร้องเพลงพี่เป๊กได้ด้วย ไม่มีสักนาที เธอจะใกล้ชิดกับใครฉันทำได้แค่เฝ้ามอง ไม่ควรที่จะเรียกร้อง ในนาทีเธอจำเป็นจะลากำลังเราสองบอกหัวใจโอ้ย อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค่ เธอจะมือที่เขาเราเหมือนกับฉัน ทำยังไง คือความทรงจำที่ยัง กอดเธอ เอาไว้ Why? Oh baby, why? Oh baby, why? Oh baby, อยากให้เราตอนฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่เปลือกโลก ตรงนั้นเธอ อยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไรแต่ภาพที่ยังชัดข้างในหัวใจ ทำไมต้องแค่ เธอ Oh baby, why, why, oh baby, why, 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 no.
ดีมากๆเลยมีแขกรับเชิญ
ครับหาเชิญอีกไหม
น้องๆอะไรนะครับ
หาเชิญอีกไหม
ดีสิ
อ่ะแยกก็ได้
ได้ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนช่วยกันร้องดีไหม ช่วงต่อไปเป็นช่วงส่งไมค์นะครับ ดีไหม
มาแต่เนื้อไม่ได้
ไมค์อยู่ที่ใคร
เอากลับบ้านไปเลยครับแจกให้ เอาไว้
เอาไมค์พี่เวียไปก่อน
ผมเป็นบาดทะยักเลย
ครับน่ากลัวมากน่าเกลียดด้วย
ลายกินมากเลยครับ
<laughs>
น้ำก็ไม่ค่อยได้อาบ
สกปรกครับ นะครับแต่พี่เลิศนี่สะอาดเอี่ยมอ่องมากดูราศี
สะอาดมากครับผม
ดูผิวหน้านะครับ
ใช้อะไรทำไมเหงื่อไม่เคยออกเลย
เต่งตึงทีเดียว
ใช้อะไรเหงื่อไม่เคยออกเลยครับผม
มาดามเพลงครับ เออว่ะแล้วเหงื่อไม่มีเลยเหรอ
เป็นคนเดียวที่เนียบตั้งแต่เริ่มจนจบโชว์ครับ
ไม่มันออกแรงแค่นี้ไง
เพราะมันค่อยไปออกแรงอย่างอื่นทีหลัง
ใช่
เตะฟุตบอลเตะฟุตบอล
อ๋อโอเค
ในขณะที่เพื่อนๆดูสภาพ
โอ้เหงื่อแตกหัวเปียกกันทุกคน
นะครับ ไม่พูดแล้วกัน นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ทรงผมดีใช่ไหม อ๋ออาจารย์แอล เลิศใช่ไหม อ่ะเลิศกินนมหน่อย
มีนมอะไรครับ
เต้า
อ๋อ
เต้าหัวอ่ะสั่นมือสั่นไม่ต้องสั่นอ่ะกินกระดกกิน
อร่อยมาก
เลิศมันไม่ใช่ B52 ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้น ทำหน้าเหมือนเป็นมาริบู อ่ะนิ้วไป อ่ะเห็น นิ้วมา ทาหน่อย เหมือนถ่ายโฆษณาแบบงาม
นี่เหมือนร่วมสาบานเลยอ่ะ
ครับพอ
เพราะผมเห็นอาจารย์เลิศคายลงไป
เกียร์ต่อ จริงเหรอ
จริงๆจริงๆผมถึงส่งให้อาจารย์นิวไงผม
<laughs> มันมีเนื้อยูก็กินเนื้อเพราะไอ้เรื่องมันคายเนื้อไป
มีหนวดมันด้วย
มีหนวดมันด้วยกินไปนี่ขนจมูกมันด้วยอยู่ตรงนี้กินไปอร่อย ไม่ so good so good
อืม
ขอบคุณ
ฝากส่งให้อาจารย์ปอด้วยครับ
อ่ะ อาจารย์ปอบอกแค่นี้สบายมาก
สบายมาก
เพราะในคุกกินที่แบบแย่กว่านี้
เข้าไป
นะครับครับ
เรือนจำนะครับแฮชแท็กเรือนจำ
ใน เรือนจำ
อร่อย
ที่อารมณ์ไม่มีเลย
เลยไหม
อร่อย
แสดงอารมณ์นิดนึง อ่ะพี่แบร์ กินแบบอร่อยแบบเด็กไทยโฆษณา
อร่อยกว่า
Yummy yummy yummy. Oh, this is so good. Oh, this is so tasty. Oh my god.
นี่ชนะเลิศเลยนะใช่ไหม
ชนะไปครับแคมเปญนี้โอเค next time ขอใหม่นะครับ
อร่อยจริงๆนะครับอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับ
ขายไหมครับประกาศขายไหม
อะไรนะครับ
เอเต้าหู้สดเนี่ยขายไหม
เขาทำมาให้แฟนๆทาน นะครับ น้ำเต้าหู้อาจจะทานไม่ค่อยเป็น แต่ที่แกเป็น
ไม่พูดดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มีประเด็นเยอะมากเลย แล้วว่าเราทำตัวน่ารัก นะครับ โอ้
เรือบัส
เพราะว่า เพลงใหม่กำลังจะออกไง ออกแล้วเหรอ ใช่เพลงนี้ไหม Nothing I can say. Nothing I can say. Nothing I can say. Oh, nothing I can say, baby. Nothing I can say.
1 2 3.
ในวันที่เราต้องเถียงกันในเรื่องเดิมๆในวันที่เธอใจร้อนทำเป็นแยกทางเดิน แล้วเธอคงรู้สึกเหมือนว่าเธอเป็นสิ่งเดิม ไม่เข้าใจว่าทำไม สรุปแล้วเธอคิดมากไป รู้ฉันไม่เคยบอกรักให้เธอฟังทุกวัน แต่บางทีที่ฉันไม่คิดว่าสำคัญอะไร รักไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่มันอยู่ที่ใจ เธอไม่อยากออกมาดู ให้รู้ไปเลยได้ไหม ขอโทษที่เอาแต่ใจไม่ใช่ว่าเราต้องร้องเพลง ขอโทษที่เอาแต่ใจไม่ใช่ว่าเราต้องสานสัมพันธ์ ฉันเป็นคนเดิมแบบตอนที่แล้วแต่เธอยังคิดไปเองว่าฉันไม่แค่ ฉันแค่เป็นตัวเอง Nothing I can say. I can't change myself 'cause I was born this way. I can't change my mind 'cause I was born this way, girl. Nothing I can say.
เพลงนี้ก็เพิ่งออกไปนะครับเมื่อสักครู่ครับ Sorry, I love you. Let's take your time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Yeah, eyes are everlasting. Underneath the chandelier, we dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the light and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss you and me, yeah, yeah. Touch it on the floor. Ooh, take it off from me, from me, from me, from me now, girl. Touch it on the floor. Ooh, take it off from me, from me, from me, from me now, girl. ใครร้องได้
เมื่อกี้เต้นนะจ๊ะ พี่หนอนเปิดด้วยนะลูก น้ำตาไหลอะ
So just turn out the light and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more.
Baby girl, Versace on the floor. อ่ะเดี๋ยวเราท่องกัน ทุกคนครับท่อนนี้ของทุกคน Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it, baby, baby? Oh, seems like you're ready for more, more, more. Yeah, just get to me, yeah. Versace on the floor. Ooh, take it off from me, from me, from me, from me now, girl. Versace on the floor. Ooh, baby, take it off from me, from me, from me, from me now, girl. Versace on the floor. Floor. Yeah. มาช่วง สิ่งที่อาวุธผลิตนะครับ ยื่นไมค์ไป